สวัสดีเพื่อนพี่วันอาทิตย์นะครับ ผมส้มจี๊ด9ธันวา เราก็เข้าสู่ระบบการถ่ายทอดสดนะครับ ปั่นวันอาทิตย์พาเพลินนะครับ วันนี้เราก็ปั่นไป ท่าชนะนะครับ ลำหน้านี่น้องน้ำแข็งนะครับนักปั่นจักรยานทีมชาติไทยนะครับ อะไรอ่ะโอ้โหแม่ พี่อาร์ตจัดการดิ แม่ ลำหน้านี่บอลถุงเท้ายาวนะครับเนี่ย ลำหน้านี่บอลถุงเท้ายาวนะครับนี่ น้องเรานะครับน้องเรานะครับ เมื่อวานนี้ก็ประกอบรถเสร็จไป2 ลำนะครับเมื่อวานนี้ นี่พี่อาร์ตนะครับพี่อาร์ต นี่เปิดร้านขายสเต็กอยู่นะ เป็นแหล่งรวมของ ขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับ ร้านสเต็กนะครับร้านสเต็กนะครับ แล้วปั่นไปเรื่อยๆครับ อีก100 เมตรเราถึงสี่แยกชัยยานะครับ อันนี้ก็เป้าเทอร์โบนะ พี่สรพจน์นะ น้องกันนะ ไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆอันนี้ช่างหมู TKB นะช่างหมู TKB วันนี้น้องหนึ่งไม่ได้มานะครับน้องหนึ่งฉีดวัคซีนนะครับ สายรถจอด น้องจีนครับน้องจีน นี่น้องตุลนะ เราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ สายรถพ่วงสายรถพ่วง สายพ่วง ตอนนี้เราปั่นไปแล้ว40กิโลนะครับจาก บ้านดอนนะครับจากตัวเมืองสุราษฎร์40โลนะครับ อันนี้โกไรเดอร์นะก็ร้านเลสซิ่งเวิร์นะครับ ก็จะประกอบจักรยานก็อย่าลืมนะครับร้านเลสซิ่งเวิร์นะครับมีช่างประจำร้านก็เป้าเทอร์โบกับ บอลถุงเท้ายาวนะครับเมื่อวานนี้เราก็ประกอบไปแล้ว2ลำนะครับเมื่อวานนี้นะครับ เสร็จแล้ว2ลำนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเริ่ม test รถนะครับ กิจกรรมเดียวกัน เนี่ย อีก50 เมตรเราถึงสี่แยกชายานะครับ ไฟเขียวพอดีนะครับ บอลช้าๆหน่อยได้ติดไฟแดง <laughs> ไอ้บอลมันสับอย่างเดียวเลยนะครับวันนี้ ดูว่าจะติดไฟแดงหรือว่าจะไฟเขียวนะครับดูแล้วตอนนี้เขียวเอาแดง <laughs> ไฟแดงแล้วนะครับไฟแดงแล้วนะครับ ไฟแดงแล้วเราก็จะติดไฟแดงนะครับ แล้วเราก็จะตรงไปนะครับ เราจะไปอีก20 โลนะครับ20 โลก็จะถึงกาแฟชายเขานะครับ ตอนนี้ปั่นไปแล้ว41 กิโลนะครับ นี่ครับ เราก็จะไปกาแฟชายเขากันนะครับ นะ นี่พี่สรพจน์ก็มานะครับวันนี้นะครับ
พี่เดียพี่เดียเสื้อนั้นมันไม่เห็นเสื้อนั่นนะข้างในขออะไรก็ได้ทั้งนั้น
อันนี้น้องน้ำแข็ง นักปั่นทีมชาติไทยนะครับ
โอ้ยเหรอโอ้
มีคนบอกว่าช่างหมูไม่ชวนนะครับช่างหมูไม่ชวนอ๋อ มีคนบอกว่าช่างหมูไม่ชวนนะครับ เทียบ เทียบ นี่ครับ
รู้ตั้งนานแล้ว ไป ฉีดเสร็จมาโม้อยู่บ้านผม
ไปครับไฟเขียวนะครับ
มาโม้อยู่ที่ร้าน
เราติดไฟแดงตอนนี้ไฟเขียวนะครับ
ไป
มันหลุดไฟแดงมามันก็สับกันอีกแล้วนะครับ <laughs> สายจอด กลุ่มหลังอยู่นู่นเลยมึงสับทีเดียวแค่นั้นเอง <laughs> เจี๊ยบบอกช่างหมูไม่ชวน <laughs> ช่างหมูรถมาจอดสี่แยกชัยยานะ ปั่นบนไปรับเมื่อกี้นี้ตรงปั๊มพีที ตอนนี้กลุ่มหลังก็กำลังไล่มาอยู่นะครับห่างประมาณ20 เมตร เอาไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับ อีก20 กิโลจะถึงกาแฟชายเขานะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดนะ การปั่นจักรยานของขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับ ปั่นวันอาทิตย์พาเพลิน ตอนนี้เราปั่นไปกาแฟชายเขานะครับปั่นท่องเที่ยววิถีใหม่ ท่องเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะครับวันนี้ ระยะทางปั่นของกิจกรรมก็40 กิโลเมตรนะครับ ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้าย เราจะไปปั่นที่กาแฟชายเขา40 กิโลนะครับ ตอนนี้เราถึงปั๊มพีทีนะปั๊มพีที สี่แยกชยา จะให้ดูนักปั่นทั้งหมดนะครับ แล้วผมก็จบการถ่ายทอดสดก่อนนะครับช่วงแรกนะครับเดี๋ยวไปเจอที่กาแฟชายเขา ซ้ายหลุมซ้ายหลุม ซ้ายหลุมซ้ายหลุม
ระวังรถสวนพี่ จักรยานชาติสายจักรยานชาติไทยจักรยานชาติสาย
จักรยานช้าซ้าย จักรยานช้าซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย ไว้รถหน้าไปก่อนเราจะไปดูด้านหลังนะครับ หลุมซ้ายนะหลุมซ้าย ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมการถ่ายทอดสด จะพบกับผมใหม่นะครับในช่วงที่2นะครับที่กาแฟชายเขานะครับ ตรงนี้รถมันถนนแคบนะมันจะถ่ายทอดสดยากนิดนึงนะครับ พบกันใหม่ครับขอบคุณครับ